เว้นแต่ว่า ท่านได้รับใบกำกับภาษีซื้อล่าช้า นะคะ สมมติว่าเป็นใบกำกับภาษีซื้อเดือนมกราลูกค้าส่งของมาให้เรานะคะ ส่งของมาใบกำกับภาษีกลับมากับคนขับรถนะคะ คนขับรถเอาของลงแล้ว ลืม ลืมลงใบกำกับภาษีด้วย ใบกำกับภาษีใบนี้ย้อนกลับไปที่บริษัทอีกทีนะคะ กว่าจะจัดส่งให้เราก็ปาเข้าเดือนมีนาแล้วนะคะปาเข้าเดือนมีนาแล้ว กรณีนี้นะคะ ท่านสามารถนำใบกำกับภาษีซื้อใบนั้นมาใช้เป็นภาษีซื้อของเดือนที่ท่านได้รับได้นะคะ สามารถนำใบกำกับภาษีซื้อใบนั้น สามารถนำมาใช้ในเดือนที่ได้รับสินค้าคือเดือนมีนาคมได้นะคะ แต่จะต้องประทับตราที่ใบกำกับภาษีซื้อว่าถือเป็นภาษีซื้อของเดือนมีนานะคะ ใช้เป็นใบกำกับภาษีซื้อของเดือนไหน ให้ประทับตราว่าถือเป็นใบกำกับภาษีซื้อของเดือนนั้นนะคะ แล้วเวลาใช้เนี่ยถ้าล่าช้า ไม่ไม่ไม่ว่าระยะเวลาเท่าไหร่สามารถล่าช้าได้ตลอดไหมคะ สามารถล่าช้าได้กี่เดือนคะ หกเดือนนะคะ สามารถล่าช้าได้หกเดือน แล้วถ้าสมมติเกินกว่าหกเดือนแล้วล่ะ ใบกำกับภาษีซื้อใบนั้นเนี่ยไม่เคยใช้เลย สมมติว่าเป็นการซื้อเครื่องจักรเข้ามา แล้วมันเป็นใบเดียว แต่มูลค่ามันเยอะนะคะ วันที่สมมติเป็นเดือน มกราคมปีห้าศูนย์อย่างเงี้ยค่ะ เราซื้อเครื่องจักรเข้ามา ตอนจดแวตแล้วนะจดแวตแล้วแต่ลืมนำมาใช้นะคะ มันหายไปหนึ่งใบ เราเพิ่งไปตรวจค้นเจอ มันเกินกว่าหกเดือนแล้วใช่ไหมคะ ไม่สามารถนำมาใช้ได้แล้ว ถ้าถ้ามูลค่ามันเยอะ เราจะทำยังไงกันดีคะ สามารถทำยังไงได้บ้าง กับใบกำกับภาษีซื้อใบนั้น นำมาลงรายงานภาษีซื้อของเดือนนั้น พร้อมทั้งยื่นแบบเพิ่มเติมเป็นภาษีซื้อแจ้งไว้ขาด และมีภาษีซื้อขอคืน แต่การขอคืนต้องขอคืนไม่เกิน สามปีนะคะ ต้องเป็นภาษีซื้อขอคืนไม่เกินสามปีของวันที่พ้นกำหนดเวลาเหมือนกันนะคะ ขอคืนไม่เกินสามปีนะคะ เมื่อกี้กรณีเครดิตภาษี อันนี้กรณีใบกำกับภาษีซื้อที่แจ้งไว้ขาด ถ้าอย่างนี้ต้องต้องมาติ๊กตรงข้อไหนคะ เวลายื่นแบบภวสามศูนย์เพิ่มเติม มาติ๊กตรงที่ มาติ๊กตรงที่ข้อ หกจุดหนึ่ง นะคะ ข้อ หกจุดหนึ่ง นะคะ ตัวเลขนิดนึงแต่ของท่านเอกสารแนบมีนะคะ มาติ๊กตรงที่ข้อ หกจุดหนึ่ง นะคะ ยอดซื้อแจ้งไว้ขาดนะคะ แล้วก็ใส่ยอดซื้อเรียบร้อย ใส่ภาษีซื้อให้เรียบร้อยนะคะ เซ็นชื่อ ลงชื่อขอคืนให้เรียบร้อยนะคะ ได้รายงานภาษีซื้อแล้ว ได้รายงานภาษีขายแล้วนะคะ รวมยอดนำไปกรอกในแบบทพสามศูนย์นะคะ รายงานที่ก็จะมีคำว่ารายงานสินค้าวัตถุดิบนะคะ มีเลขของเรา มีชื่อของเรา แล้วก็พร้อมกับมีชื่อของสินค้าหรือวัตถุดิบที่เราจะต้องลงรายงานด้วยนะคะ มีวันเดือนปีที่รับจ่ายนะคะ รับจ่ายคงเหลือนะคะ กรณีที่รับสินค้าคืนมาก็หมายถึงนิดนึงนะคะ รับสินค้าชำรุดนะคะ อันนี้ต้องทำถ้าเป็นนิติบุคคลนะคะ กรณีที่ท่านเป็นบุคคลธรรมดานะคะ กฎหมายไม่ได้บังคับให้ท่านจะต้องทำรายงานสินค้าและวัตถุดิบเป็นรายประเภทนะคะ บุคคลธรรมดาไม่ต้องจัดทำ แต่ท่านจะต้องทำรายงานสินค้าคงเหลือนะคะ จะต้องจัดทำรายงานสินค้าคงเหลือณวันที่ สามสิบ มิถุนาและ สามสิบเอ็ด ธันวาของทุกปีนะคะ นิติบุคคลจัดทำเป็นรายประเภทของสินค้าทุกครั้งที่มีการขายสินค้าหรือรับสินค้าเข้ามานะคะ แต่บุคคลธรรมดาไม่ต้องจัดทำนะคะ ให้จัดทำรายงานสินค้านะคะ ปีละสองครั้งนะคะ ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนาและ สามสิบเอ็ด ธันวาของทุกปีนะคะ รายงานสินค้าก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ จะมีสรุปเลยว่าณวันนั้นท่านมีสินค้าคงเหลือจำนวนเท่าไหร่นะคะ จัดทำรายงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องจัดเก็บนะคะ ไม่ว่าใบกำกับภาษีหรือรายงานที่ท่านจัดทำนะคะ จะต้องจัดเก็บไว้ที่สถานประกอบการนะคะ ห้าปีนะคะ จัดเก็บไว้ ห้าปีนะคะ ถ้ามีกรณีที่มันชำรุดสูญหายเสียหายนะคะ แจ้งความให้เรียบร้อยนะคะ แจ้งความให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำใบนำใบแจ้งความมาจัดเก็บให้เรียบร้อยนะคะ กรณีที่เลิกประกอบกิจการนะคะ ต้องจัดเก็บไว้อีกสองปีนับแต่วันที่เลิกประกอบกิจการแล้วนะคะ ต้องจัดเก็บไว้อีกสองปีนับแต่วันที่เลิกประกอบกิจการแล้วนะคะ นะคะ ในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ทฤษฎีเบื้องต้นนะคะ ก็แค่นี้นะคะ